ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าโอ้โหตรงบอร์ดนี้มันเอาเรื่องนะอันดับที่สิบห้าครับผมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า wave แม่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูนะว่าผมเนี่ยใช้ทีมไหนนะถึงติดบอร์ดมาได้มาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมข้ามมาเลยที่ wave ยี่สิบทุกคนมาถึงก็เจอบอสเลยนะโอเคเดี๋ยวอัพนี้ดีกว่า สี่พัน แล้วก็อันนี้ แปดพัน ก็เดี๋ยวมารอดูครับระหว่าง Godly กับ Mythic นะครับผมใครเนี่ยจะไปได้ไกลกว่าโอ้โหแต่ Godly คือเขาได้ระยะที่ไกลกว่านะนะครับเขาแบบตีได้ไกลกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยมี slow นะทุกคนแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้คือไม่สามารถกันได้ครับต้องเอาโดรนมาซึ่งผมเอามาแล้วนะครับนี่เรายังไม่ได้ถือเคียวมรณะอีกเหรอเนี่ยมาครับเคียวเราเกี่ยวโอ้โหโคตรแรงนะโคตรสะใจเลยทุกคนเท่มากครับตัวนี้ <laughs> ระหว่างตัวเคียวน้ำแข็งครับกับตัวที่แบบรีเมคมาใหม่ก็คืออัปเกรด Titan Camera ทุกคนว่าใครเท่กว่ากันมันแล้วแต่คนชอบเลยนะเนี่ยแต่ถ้าสามผมบอกบอกยากไงผมให้เคียวแล้วกันอืมเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วไงแต่บอสเจอเซตนี้คือวิ่งไม่ออกนะทุกคนดูดิ โอ้จากโคกเดอะเฟดนี่ไงล่วงดีมากเลยทุกคนเคียวมันระยะเขาไกลครับเขาเกี่ยวแบบเอาเรื่องมากเลยคือถ้าเคียวเกี่ยวแบบ เอ โอ อี นี่คือกรี๊ดเลยนะชักโครกอะหรือสี่ล้านนะผมสำหรับบอสนะ โอ้ยเคียวเกี่ยวนี่คือเป็นแสนอยู่เหมือนกันป่ะทุกคนใครรู้ damage เคียวเอ่อบอกผมหน่อยนะคือผมไม่รู้ว่าว่ามันแบบคือถ้ามันโจมตีด้วยเคียวเนี่ยมันจะแบบ damage เท่าไหร่แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นแสนอยู่นะผมรู้สึกว่าเคียวเนี่ยดันได้เร็วกว่านะครับถ้าเอาจริงๆแล้วดันได้เร็วกว่า Godly นะอ่ะทุกคนต่อไปเนี่ยเราจะวางตรงไหนกันดีอืม นี่แหละปัญหานี่แหละ <laughs> ด้วยความที่ว่าระยะเขาไม่ได้ไกลเหมือน Godly อ่ะ มาดูตรงนี้หน่อยอืมก็จะได้เป็นระยะประมาณนี้นะครับถ้าวางตรงนี้ต่อเลย หรือว่าวางตรงนี้ดิตรงนี้ได้อีกหน่อยนะโดนโดนสามารถฮิวตรงนี้ได้อยู่นะทุกคนหรือถ้าขยับโดนมาตรงเนี้ยเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน แต่จริงๆแล้วผมเล่นเซตนี้สบายกว่า Godly นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ lag เล่น Godly แล้วมัน lag เขาไม่เก้เลยเหรอ <laughs> จริงๆนะผมเล่นยังไงก็ไม่กระตุกนะถ้าไม่มี Godly อ่ะมี Godly ทีไรผมกระตุกทุกทีครับ ผมเล่นตัวนี้แล้วมันรู้สึกแบบเข้ามือมากกว่า Godly อ่ะ <laughs> มีด้วยเหรอเพียงแค่วางตัวเนี้ยนะเอาละ wave นี้มาละนี่ฮิว นี่ฮิวอุ้มผัดกันอุ้มดูดู <laughs> wave หกสิบสี่เออเอาเอาเข้าไปเออ เดี๋ยว <laughs> เออเอา ละเนละหน้าสุดๆเออ <laughs> ทำทำไมอ่ะฮะคุณทำทำไมเนี่ย เหมือนไม่โยนอ่ะ เออจากโค้งนี้เหมือนมาโยนนะครับโอ้โหไปต่อเลยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะลองเงินอย่างเดียวนะเพราะว่า สิบห้าทับสิบห้า แล้วทุกคนนะครับไม่สามารถวางได้เพิ่มต้องขายก่อนอันนี้เราก็ลองเงินไปนะครับชิวๆ ผมรู้สึกแบบว่า wave มันแบบไหลไปได้เรื่อยๆอยู่นะ สามสิบสองนาทีครับมาเจ็ดสิบสอง wave ชักโครกผีก็มีนะทุกคนคือแบบเหมือนรวมเลยนะอืมก็ infinity อะเนาะไปกันต่อ <laughs> ยังเคลียร์มอนคือทำไมผมถึงกล้ากด skip ต่อเพราะว่าอะไรรู้ว่าทุกคนคือมันแบบไอ้พวกนี้มันอยู่ไกลเกินระยะครับมันก็ไม่ได้ตีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้มอนใหม่มาเลยดีกว่าเดี๋ยวมันก็คงวนมาทันนะครับเห็นปะ น่าจะได้อยู่แหละอันนี้เราต้องค่อยๆเล่นแล้วล่ะทุกคนเพราะว่าต่อไปเนี่ยคือบอสไอ้นี่มาครับผมว่าต้องวาง green laser เพิ่มนะงานเนี้ยไม่งั้นมันเดินสบายแน่ไม่งั้นบอสฮาโลวีนเนี่ยคือมันเดินรัวแน่นอนครับผมมาละบอสฟักทอง เดี๋ยวลองดูครับถ้าเขาหลุดระยะแสงสีเขียวของเราไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับเขาจะเดินเร็วขึ้นแค่ไหนนะอันนี้หลุดไปแล้วทุกคน เนี่ยเร็วขึ้นนิดนึงละมันจะเร็วขึ้นนะโอ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนเราต้องมีแสงสีเขียวครับ ครบกระบวนการทุกคนนะครับแปดสิบสอง wave เราไม่สามารถวางอะไรได้อีกแล้วครับอันนี้แต่ว่าเราก็แก้ได้นะทุกคนถ้าเราอยากวางอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมปล่อยทิ้งไว้เลยละกันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะไปได้กี่ wave นะเรียกได้ว่า เอ เอฟ เค ไปเลยทุกคนวัดดวงนะครับดูซิว่าจะไปถึงหนึ่งร้อย wave ได้หรือเปล่า เอาละคุณผู้ชมนะครับตอนนี้คือ wave เก้าสิบเก้าครับใกล้ wave หนึ่งร้อยแล้วนะหลังจาก wave หนึ่งร้อยจะไม่มีบอสแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถแบบว่าเคลียร์มอนได้เรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าชนะได้นะชนะกอตลี่อ่ะ <laughs> กอตลี่ผมเล่นไปได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด wave นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่านี่จะไปได้สักเท่าไหร่โอเคหนึ่งร้อยหมาแล้วอ่ะทุกคนนะแล้วตอนนี้คือเรามีเงินหนึ่งแสนเลยนะดูเด็โอ้โหเงินแบบหนาๆครับผมต้องตีบอสให้ตายทุกคน คือถ้าเราแพ้บอสตัวนี้เนี่ยเราก็หายนะเหมือนกันนะด้วยความที่ว่าเรามีเงินครับผมจะขายตัวนี้นะครับแล้วก็วางวางเคียวน้ำแข็งเพิ่ม หลับเยอะมากตรงนี้หลับเยอะมากโดนแทงโดนแทงรัว โอเค นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โหเนี่ยเคลียร์มอนเร็วมากเลยนะทุกคนตรงเนี้ย เอาล่ะเจอกันหน่อยครับพี่ฟักทองอันนี้เดี๋ยวยังไม่ขายครับสโลว์ไว้ก่อน อุ้ยติดนานตรงนี้ติดนาน หายไปแล้วทุกคนหายไปแล้วโอเคเลือดหายไปประมาณห้าล้านนะเมื่อกี้ อันนี้คือจุดยุทธศาสตร์สุดท้ายของเราเลยนะทุกคนเราต้องเอาให้สุดครับเฮ้ยมันติดนานเร็วๆๆๆๆๆๆ ตัวนี้ยังได้อยู่ครับสองสามตัวยังตีอยู่ อ้ายนิดเดียวเองตัวนี้ยังปาหินไม้อยู่ เขียวเกี่ยวไม่ถึงด้วยขอสักทีไม่ได้เออ อีกแค่เก้า wave เท่านั้นครับเขาจะไปสูสีกับกอตลี่นะครับโอ้ my god สู้เขาเว้ยเขียวน้ำแข็งโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปล่อย เอ เอฟ เค แล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่ wave ครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด wave แล้วทุกคนโอ้โหทำเวลาได้ดีกว่ากอดลี่เยอะเลยนะแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะทุกคนเราต้องผ่านไปก่อนนะโอ้ my god ทุกคนตอนนี้คือ มาลึกจัดมาไกลมาก slow ก่อนเดี๋ยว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 ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้จะเอายังไงดี <laughs> ปับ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 ดีนะเงินเราแบบดองไว้เยอะทุกคนอย่างน้อยขอหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ติดบอร์ดหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่น่าจะโดนแซงแน่เลยแต่อย่างน้อยขอติดบอร์ดสักครั้งหนึ่งอันดับอะไรก็ได้แค่ติดบอร์ดตู้เขาทุกคนอาจจะต้องวางเสริมนิดนึงฮะจังหวะนี้แล้วเคียวเกี่ยวมาเงินจะหมดแล้วหลังจากที่ดองมาเยอะมากๆทุกคน โอ้โห อ่าเงินไม่พอแน่เลยวะคือถ้าตอนนี้เนี่ยผมมา wave ร้อยสามสิบก็จริงนะแต่ถ้าผมเคลียร์ไม่ได้เนี่ยผมก็จะได้แค่แบบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้นนะครับ แต่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ติดบอร์ดนะตอนเนี้ยเพราะว่าก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ยผมดูคนที่ติดอันดับอ่ะคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมจบตานี้ก็อาจจะมีคนแบบเล่นแซงไปอยู่ก็ได้นะ แต่ผมอยากไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบนิดๆเลยทุกคนคือตอนนี้เงินเราก็จะไม่พอด้วยจะซวยปะวะถ้าขายข้างหน้าทุกคนผมไม่อยากขายครับผมพยายามขายเลเซอร์ตัวแบบเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเลเซอร์จีไม่ถึงด้วยไม่เป็นไรครับเอ้ยได้อยู่ไปต่อ โอเคเพราะฉะนั้นผมจะเล่นเลเซอร์แค่ตัวเดียวนะทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเงินนะทำไมผมเพิ่งคิดได้วะ <laughs> สายไปหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นการประหยัดเงินนะครับผมก็จะวางเคียวแบบอย่างนี้ไว้อยู่แล้วอ่ะดีละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขายเลเซอร์ไปตามจุดนะทุกคน โอเค อ่าโอ้โหโดนหนักมากโดนหนักมากโดนหนักมากตอนนี้โดนหนักมาก หนึ่งร้อยสามสิบแล้วสู้ๆเว้ยเล่นมานานครับผมตอนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองนาทีแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหซิ่งด้วยซิ่งด้วยไอ้นี่อย่าอย่าอย่า <laughs> อย่าหลุดเฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้ my god แม่งโคตรน่ากลัว ตัวนี้น่ากลัวมาก ถ้าผมไปได้สักหนึ่งร้อยสามสิบสี่นี่คือผมก็ติดบอร์ดสูงเหมือนกันนะเพราะคนส่วนมากเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับมอนกองอยู่จุดเดียวกันครับ damage โดนทุกคนโดนทุกคนโอเคเหลือแต่ตาลุงแล้วแต่ตาลุงซ้อนกันเยอะมากเลือดประมาณเก้าล้านได้นะไปได้ต่อผมว่าไปได้ต่อทุกคนมีความหวังเราสามสิบเอ็ดแน่นอนได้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 ถ้าตรงนี้เหลือประมาณ สองสาม ล้านผมว่าน่าจะได้อยู่นะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ เร็ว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 นิดเดียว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 เคียวเคียว สวยครับ วู้ฮู้ ตึงเปรี้ยเอาจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นี่หว่านะครับเดี๋ยวค่อยๆอัพไปนะทุกคนแต่ระยะมันจะไม่ได้ไกลดี damage มันก็ไม่มาด้วยนะอ่าแล้วก็มาวางมุมบอลนี้แค่นี้พอแค่นี้พอเพื่อประหยัดเงินนะทุกคนตัวละร้อยห้าสิบอู้อยู่ได้ยาวๆ แต่ว่ามันหลับมาดิต้องอัพนิดนึงครับอย่างน้อยโอ้ my god ต้องอัพนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเคให้เขามีเกาะโอ้โหยิงอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> ยิงอะไรขนาดนั้นก่อน โอ้ยหลับยาวสวยแล้วเพราะถ้าเราไม่อัพคือมันก็แบบเนี่ยมันก็หลับง่ายมากครับทุกคนเอ๊บแค่นี้พอพันห้าพอนะครับเลเวลสี่พอ เอาดิ เออ โอ้ย โอเคแล้วก็อันนี้ อัพพันห้าถึงเลเวลสี่พอตอนนี้ถ้ารวมๆแล้วผมมาหนึ่งร้อยสามสิบสอง wave นะคือหลายๆคนเนี่ยได้ประมาณนี้ครับแต่ว่าผมอยากไปต่ออันนี้เนี่ยอยู่ที่ความอดทนแล้วผมว่านะใครอดทนได้นานที่สุดเนี่ยก็ได้ติดบอร์ดเยอะนะคือตอนนี้ทุกคน โดนโดนผมมันไม่พออ่ะเนี่ยมันต้องชาร์จให้เร็วกว่านี้ลูกขึ้นมาขึ้นมาสวยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้าว่าจะต้องอามันนี้เป็น สี่พัน นะบางช็อตอ่ะให้มันแทงได้เยอะครับอ่าตอนนี้คือเลือดประมาณยี่สิบสี่ล้านนะครับสำหรับตาลุง เอาเว้ยเอาหน่อยว่ะทุกคนเอาหน่อย อันนี้ไปเลยเลเวลห้า <laughs> ตึงเปรี้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า wave แล้วครับตอนนี้คือผมได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า wave แล้วยังไงยังไงอุ้ยโดนยิงอุ้ย โดนหนักมากตอนนี้โดนหนักมากโอ้ไฟใหญ่มากทุกคนตอนนี้คลิปวิดีโอ <laughs> อัดเป็นชั่วโมงกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมแบบไม่ไหวจริงๆแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะได้กี่ wave ทุกคน โอ้โหเหมือนเลือดจะเพิ่มแล้วนะทุกคนก็เพิ่มเรื่อยๆครับตอนนี้คือยี่สิบห้าล้านแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก wave แล้วผมอุ้ย ไม่รู้ว่าจะไปถึงแบบหนึ่งร้อยสี่สิบได้หรือเปล่านะแต่นี่ก็แสดงให้เห็นเลยนะว่าเคียวน้ำแข็งเนี่ยเก่งกว่ากอตลี่นะผมบอกเลยนะครับแม่สมแล้วนะที่เป็นลูกรักนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมแบบชอบมาโอ้พี่เคียว meta จริงนะผมต้องบอกเลยว่าเคียวน้ำแข็งนี้ meta และหาไม่ได้แล้วด้วยใครที่คิดจะขายนะคิดอีกทีคิดอีกที อ่าทุกคนตอนนี้คือหนึ่งสามแปดครับเสียวๆนะตอนนี้เรียกได้ว่าเสียวมาก <laughs> ไม่นะ สรุปถ้าผมไม่ชนะ wave นี้ผมจะได้หนึ่งสามเจ็ดนะทุกคนโอ้โห มันน่าจะไปได้อีกนิดอะผมว่าแต่เงินมันไม่พอแล้วว่าไม่ได้แล้วว่าทุกคนผมยอมเลยละกันผมยอมเสียสละเลยละกันแม่งเอ้ยไปเว้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ อืมอือ อือ อือ ทุกคนหน่อย เฮ้ยวางไม่ได้ โอ้โห พี่จ๋า ไม่น่าไหวนะครับทุกคน เพราะว่า damage แล้วก็หมดแล้วครับตอนนี้ เราไม่มี damage แล้วฮะ <laughs> ดูดิผมจะต้องวางได้อีกสามตัว แต่ไม่เป็นไรครับเราทำได้ดีที่สุดแล้วครับตอนนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้า wave นะครับผมก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดนี่แหละโอ้ไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะหายไปดักหน้านะครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า wave สุดท้ายของผมนะครับถ้าผมแบบบริหารเงินดีๆนะทุกคนน่าจะไปได้อีกหน่อยครับ ขายเลยแล้วกันเอา wave นี้แหละทุกคน ผมเอาผมต้องเอา wave นี้ให้ได้ครับ พีชีพเลยละกัน <laughs> พีชีพเรียกได้ว่าตอนนี้คือผมแบบพีชีพแล้วทุกคนเออเอาดิเอา โอ้ยเปิด auto skip เลยละกันแล้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบ wave มาถึงนะแต่ว่าไม่ชนะครับ <laughs> โอเค นะครับเล่นพลาดไปหน่อยครับขายเลยครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับตียังไงก็ตีไม่ตายนะครับ เออ สรุปผมไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้า wave นะทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> ใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาทีนะครับผมโอ้โหก็เกือบเกือบนะเกือบเกือบสามชั่วโมงครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบอร์ดกันนิดนึงครับดูซิว่าผมเนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับก็ <laughs> อย่างน้อยขอสัก สักครึ่งหนึ่งนะเปล่าเดี๋ยวดูหน่อยนะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเอ้ยโอ้โหสิบสี่ นะครับอันดับที่สิบสี่โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่แต่ก็มาโย เอาเรื่องแม่ถ่ายเลิฟซานะ ก็โอเคครับผมทุกคนก็ลองเอาใช้สูตรนี้ไปดูนะผมว่าไปได้ไกลกว่านี้ครับแต่แค่ผมเล่นพลาดนะถ้าทุกคนแบบว่าเล่นเซียนเซียนหามุมวางดีๆประหยัดเงินอะไรเงี้ยเออนะผมว่าไปได้ไกลครับอาจจะได้แบบหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าผมว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเลยครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ยไม่คิดว่าจะติดบอร์ดด้วยซ้ำขอติดบอร์ดสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะอันดับที่สิบสี่โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ